นี่หมอกด้านข้างนะคะ นี่นะคะ ไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ อันนี้เราอยู่บนยอดเขานะคะ เรากำลังจะขับรถไปที่ดอยภูคานะคะ โอ้เย็นไม่ต้องเปิดแอร์เลยนะคะเนี่ย
ยืมตัวแอร์ได้ไหม
หมอกปกคลุมนะคะ โอ้ดู สังเกตดูได้เลยนะคะ
ครับผม
โหม่านหมอกนะคะ เรากำลังจะวิ่งผ่านหมอกเข้าไป โอ้ เราจะยื่นมือไปสัมผัสกับ ไอหมอกเย็นๆนะคะโอ้
โอ้
มองไม่เห็นรถคันหน้าเลย ระยะทางไม่ถึง100 เมตร โอ้ เย็นนะคะใช้ความเร็วไม่ได้นะคะ โอ้เย็นมือเย็นมือ มองไม่เห็นอะไรเลย โอ้ เย็นมาก ได้ยินค่ะ
ได้ยินครับได้ยินครับเปิดไฟหน้าด้วยครับ
เปิดไฟหน้าเปิดไฟหน้าเปิดไฟ หน้าเปิดไฟนะคะโอ้โห มอง เหมือน โอ้โห ไม่เคยเจอหมอกเยอะขนาดนี้มาก่อนนะ ตื่นเต้นมากแบบมันใช่อ่ะ ตอนนี้เรากำลังลงเขานะคะก็ใช้เกียร์ต่ำนะคะ แล้วก็แบบต้องค่อยๆลงนะคะ เข้ามาอยู่ในดงหมอก นี่ค่ะ นี่ เห็นข้างล่างเลยเราอยู่
แค่ยังไม่เห็น
ในดงหมอกแล้ว นี่นะคะ ตรงนี้
โหเราอยู่ในหมอกเลยนะเนี่ย
เรา เลี้ยวซ้าย โอ้โห คืนนี้เราอยู่ที่นี่กันนะคะ อุทยานแห่งชาติ ให้เห็นบรรยากาศเบาๆนะคะ บรรยากาศเบาๆ ตอนนี้บ่ายโมงกว่าเท่านั้นเองนะคะ ที่ดอยภูคาค่ะ คืนนี้เรานอนที่นี่จะหนาวหรือเปล่า ไปดูกัน
แต่ดูอุณหภูมิอยู่ตอนนี้
นี่เรากำลังจะขึ้นที่พักนะคะ บ้านพักของเราภูคา102นะคะ โอ้ ปื๊ด จอดได้3คันพอดีแหละ โอ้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 
แล้วเวลาลงตรงนี้
ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านพักแล้วนะคะ โอ้ เป็นไงล่ะจ๊ะ หมอกตอนนี้ บ่ายโมงกว่าๆ นี่เป็นบ้านพักของเรานะคะ โอ้โห102 ดอยภูคาตอนเช้านะคะ นี่เราเดินมานิดนึงก็จะเห็นทะเลหมอกสวยมาก สวยจริงๆค่ะนี่ ทะเลหมอกกว้างๆเลย นี่นะคะ สวยมาก อากาศไม่หนาวมากนะคะ เมื่อวานนี้เย็นกว่านะคะ ทะเลหมอกเราได้มาสัมผัสกลิ่นอายทะเลหมอกจ้า นี่นะคะ โห เดี๋ยวเพนให้ดู ว่ามันเป็นทะเลหมอกที่ใหญ่มาก โห สวยใช่ไหมคะ ทะเลหมอกสวยมาก นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นบ้านพักเจ้าหน้าที่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางที่เราเดินมาเมื่อกี้นี้นะคะ มีจุดนู้นให้ถ่ายรูปได้นะคะ อันนี้วิว 360 องศานะคะ หันกลับมา เราก็จะเจอทะเลหมอก สวยงามมากๆ คือกล้องมันไม่สามารถที่จะ บรรยายความสวยได้กับเท่าที่ตาเห็นนะคะ เพราะว่า มีความรู้สึกแบบ กล้องมันบรรยายไม่ได้อะค่ะ มันบอกไม่ได้ถึงความสวยงามที่เราเห็นด้วยตาจริงๆ มันรับรู้ถึงอากาศที่เย็น ความสดชื่นของธรรมชาตินะคะ แล้วก็เป็น กลิ่นอายของธรรมชาติทำให้เรารู้สึกแบบ ได้พักผ่อนแล้วก็ สูดอากาศได้เต็มปอดมากขึ้นนะคะ ตรงนี้ สวย นี่นะคะ เราก็จะเก็บภาพนี้ไว้เป็น เขาเรียกว่าเป็นความทรงจำอีกครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ ว่าเราเคยมาเที่ยวที่ดอยภูคาอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านนะคะ วันนี้วันที่ 21 ตุลาคม 2563 นะคะ ครั้งหนึ่งต้องมาเที่ยวให้ได้นะคะ เพราะว่าตรงส่วนนี้เป็นธรรมชาติแล้วก็เป็นเหมือนกับว่าของขวัญจากธรรมชาติที่ยังหลงเหลือให้เราดูอยู่ ขอเชิญใครที่ยังไม่มาหรือว่าอยากจะมามีแผนที่จะมานะคะ มากันได้ค่ะ ไม่น่ากลัวอย่างที่คิด ฝากกดไลค์กดติดตาม Tatar Life Yogurt ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โห นี่ก็ปีนไปแล้ว
ไม่ได้ ไม่ได้
ไปแค่นี้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ของอ้วนอ่ะต้องอันนี้
น่าจะฟินอยู่
โอ้เบื้องหลัง เบื้องหลัง
พี่ใหญ่ไงรอแล้วอ่ะ
เบื้องหลังปลาไปทำข้าวต้มกับอันนั้นกัน
เหมือนเราอยู่แบบ ระหว่างแล้วอุไอร้อนขึ้นอย่างเงี้ยเหมือนอะไรนะบ่อน้ำร้อนอ่ะ
ตรงนี้9ล้านกล้านะคะ 80 พรรษามหามงคลนะคะตรงลานกลางเต็นท์
อันนี้เป็นลานกลางเต็นท์วัว
ดูหมอกสิคะ
ตรงนี้เป็นลาน
โหหมอกมันลอยขึ้นนะคะ หมอกค่อยๆลอยขึ้น
เริ่มร้อนแล้ว ตรงนี้เป็นลานกลางเต็นท์
การที่จะเกิดหมอกแบบนี้ได้นะคะ เจ้าหน้าที่บอกว่าจะต้องมีฝนตอนเย็น แล้วก็ตอนเช้ามีแสงแดดแล้วพร้อมทั้งไม่มีลมด้วยนะคะ ถึงจะทำให้เกิด หมอกพวกนี้ได้เนี่ยค่ะ หมอกกำลังลอยขึ้นเห็นไหมคะ โอ้เนี่ยมันกำลังลอยขึ้นลอยขึ้นอ่ะ
จะกลัวเหรอป่า แหลม
โอ้สวยสวย เนี่ยค่อยๆลอยขึ้นลอยขึ้นนะคะ นี่